สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทำน้ำเก๊กฮวยกินกับน้ำแข็งแบบเย็นๆชื่นใจเลยนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้ สำหรับเก๊กฮวยนะคะ ที่ซื้อมาก็ไม่รู้ว่ากี่กรัมนะ แต่ซื้อมา 40 บาท ได้มาอย่างนี้แล้วก็นำมาใส่ตะแกรงค่ะ ใส่ตะแกรงที่สามารถร่อนออกได้นะคะ เวลาเอาไปเขย่าฝุ่นหรือว่าร่อนฝุ่นออก แล้วก็เอาไปล้างมันจะสะดวกกว่าค่ะ สำหรับหม้อเบอร์ 24 นะคะ จะใช้ครึ่งหนึ่งหรือจะใช้เป็นถุงแบบนี้ก็ได้ค่ะ นัดใส่ทั้งหมดเลย เพราะว่าจะได้แบบเข้มข้น เสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าเขาออกค่ะ เขย่าฝุ่นของเขาออก ก็จะได้มีฝุ่นเขาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ระหว่างที่เตรียมทุกอย่างเนี่ย เราสามารถต้มน้ำให้เดือดๆรอไว้เลยนะคะ เพราะว่าการจะต้มแบบน้ำเก๊กฮวยเนี่ยมันใช้เวลานิดเดียวเองค่ะ ล้างแล้วก็เขย่าออกเฉยๆ เราต้มน้ำไว้เลยค่ะ เพื่อจะไม่เสียเวลา พอน้ำเดือดๆนะคะ ก็นำดอกเก๊กฮวยที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นำไปลงในหม้อได้เลยค่ะ อันนี้ต้มไม่นานนะคะ ใช้เวลาไม่นาน ประมาณสักนาที 2 นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็นำน้ำตาลเนี่ยค่ะ น้ำตาลทรายลงไปใส่ไปเลยค่ะ ตามชอบนะคะ สำหรับนัดก็หม้อเบอร์ 24 นี้ใช้น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกรัมนะคะ จะพอดีในการกินกับน้ำแข็ง คนให้น้ำตาลละลายนะคะ อันนี้ใช้เวลาไม่นานเลยจ้า พอน้ำตาลละลายแล้วก็น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบนะคะ ยกลงจากเตาพักให้เย็นเลยจ้า แล้วก็นำไปกรองใส่ขวดกรอกเข้าตู้เย็นไว้นะคะ กินได้นานเลยจ้า ถ้าไม่ทำขายนะคะ สำหรับหม้อนี้ใช้ต้นทุนก็ไม่เยอะค่ะ ดอกเก๊กฮวย 40 บาท ถ้าใช้ครึ่งหนึ่งก็ 20 บาทนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งกิโลกรัมก็ 10 กว่าบาท ไว้กินตอนร้อนๆเย็นๆชื่นใจเลยจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า